ทำไมไบรอัน เอ็มโบโมถึงกลายเป็นเป้าหมายหลักของแมนยูในวันที่ตลาดนักเตะเริ่มร้อนระอุหนึ่งในชื่อที่พูดถึงกันมากที่สุดนะครับนั่นก็คือชื่อของไบรอัน เอ็มโมโมปีกขวาฟอร์มร้อนแรงจากเบรนท์ฟอร์ดสโมสรเล็กที่สร้างเรื่องใหญ่ในพรีเมียร์ลีกช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่เขาเป็นใครเขาเก่งแค่ไหนแล้วทำไมแมนยูไนเต็ดถึงอยากได้เขาขนาดนี้ลองมาติดตามในคลิปนี้ครับประวัติส่วนตัวจากฝรั่งเศสสู่พรีเมียร์ลีกชื่อเต็มของเขาคือไบรอัน เซตาดง มาโซ เอ็มโบโมเกิดวันที่ เจ็ด สิงหาคมปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่เอวารอนประเทศฝรั่งเศสเขามีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรเขาสัญชาติฝรั่งเศสนะครับแต่เลือกเล่นให้กับทีมชาติแคเมรูนเอ็มโบโมเริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับสโมสรทัวร์ในลีกฝรั่งเศสก่อนจะย้ายมาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดในปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัวราว ห้าจุดแปด ล้านปอนด์ตอนที่เขาอายุได้เพียง สิบเก้า ปีครับในช่วงซีซั่น สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เขานี่มีส่วนสำคัญในการพาเบรนท์ฟอร์ดเลื่อนสู่พรีเมียร์ลีกและจากนั้นก็ยึดตัวจริงยาวจนถึงฤดูกาลปัจจุบัน จุดเด่นของเอ็มโมโมมีดังนี้ครับ หนึ่ง สปีดต้นที่จัดจ้านเขาจะวิ่งตัดแนวรับได้ดีเยี่ยมครับเอ็มโบโมเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีสปีดต้นที่ดีที่สุดในลีกมีความเร็วในการกระชากบอลและตัดบอลเข้าในได้อย่างน่ากลัวโดยเฉพาะเวลาที่เบรนท์ฟอร์ดเล่นแบบสวนกลับครับสอง เท้าซ้ายมหากาพย์เขาเป็นคนที่ยิงประตูได้อย่างเฉียบคมครับฤดูกาลที่ผ่านมาเขายิงได้ถึง ยี่สิบ ประตูครับนอกจากเขาถนัดเท้าซ้ายแล้วแต่เขาเป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าซ้ายที่เล่นเท้าขวาได้ดีครับ เอ็มโบโมเนี่ยจะยิงได้ทั้งในกรอบและก็นอกกรอบนอกจากนี้เอ็มโบโมเนี่ยยังมีการเปิดบอลหรือว่าจ่ายบอลตัดหลังแนวรับได้อย่างแม่นยำครับจุดเด่นข้อที่สามเขามีความหลากหลายครับเขาเล่นได้ทั้งปีกหน้าต่ำและก็กองหน้าตัวเป้าโค้ชเนี่ยสามารถปรับแต่งตำแหน่งเขาได้อย่างหลากหลายมีผู้เล่นคนเดียวเนี่ยได้โคตรคุ้มเลยนะครับเช่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สาม สาม หรือแม้แต่ สาม ห้า สอง จุดเด่นข้อที่สี่ เขาจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมครับซีซั่นล่าสุดเขายิงไปได้ ยี่สิบ ประตูในพรีเมียร์ลีกเขาเป็นดาวซัลโวของทีมและเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สร้างโอกาสและเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้สูงสุดในพรีเมียร์ลีกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ครับห้า เขามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกพร้อมกับใช้งานได้ทันทีครับสไตล์การเล่นหรือว่าความกดดันในประเทศอังกฤษเพราะว่าเขาได้พิสูจน์ตัวเองมาหลายฤดูกาลแล้วครับ